สวัสดีครับทุกคน ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ channel นี้ วันหลังจากที่มี iOS สิบสี่ อัปเดตเนี่ยหลังจากที่มี งาน Apple Event เปิดตัวนะครับ ก็หลายๆคนก็คงจะได้ใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่ แล้วก็ iOS เวอร์ชันใหม่กันหมดแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ จะยังไม่พูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับ iOS สิบสี่ นะครับ เพราะว่าหลายท่านก็พอจะทราบอยู่บ้างแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำทริค ที่เกิดจากการใช้งานของผมเองนะครับ เวลาที่ เราอยากที่จะถ่ายวิดีโอใน iOS เวอร์ชันเก่า หรือว่า iPhone รุ่นเก่าเนี่ย เวลาที่เราเข้าโหมดวิดีโอนะครับ เราจะสามารถเปิดแฟลชขึ้นมาให้มัน on อยู่ตลอด หรือส่องแฟลชไปข้างหน้าตลอดระหว่างที่เราถ่ายวิดีโอ โดยที่เราเป็นคนบังคับเปิดเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบหรือยังไม่สังเกตนะครับว่าใน iPhone รุ่น สิบสอง ทั้งหมดเนี่ย มันจะไม่สามารถเปิดหรือปิด ในโหมดของวิดีโอได้ เวลาที่เราอยากจะเปิดแฟลชตอนถ่าย ในเวลากลางคืนนะครับ มันก็ปกติแล้วเดิมๆเนี่ยมันจะเปิดเป็นออโต้ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเปิดให้ดูให้เห็นภาพเลยนะครับ อ่า ทีนี้ที่อย่างดูในจอนะครับ เวลาที่เราเปิดแอปตัวกล้องขึ้นมาเนี่ย ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราเลื่อนไปที่โหมดวิดีโอเนี่ย ตอนที่เราถ่ายนะครับ ก็ด้วยความที่ตัว iPhone สิบสอง เนี่ยมันมีโหมดกลางคืน เราก็จะเห็นรูปสัญลักษณ์แฟลชที่มุมซ้ายบนเนี่ย มี เป็นสัญลักษณ์เป็นสีขาวๆอยู่นะครับ เมื่อผมแตะไปทีนึงเนี่ย มันก็จะกลายเป็น สัญลักษณ์ปิดแฟลชก็คือหมายความว่าจะไม่เปิดแฟลชอัตโนมัตินั่นเอง แต่ถ้าเกิดเรากดอีกทีนึง มันก็จะกลับกลายมาเป็นเปิดแฟลชอัตโนมัติ เวลาที่เราจะถ่ายวิดีโอในตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าในสภาวะที่แสงมันไม่พอ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พอลองเอาไปใช้งานจริงแล้วเนี่ย มันทำให้เราถ่ายวิดีโอได้ไม่ดีเลย เนื่องจากเวลาที่เราอยู่ในที่มืดและที่สว่างสลับกันเนี่ย ตัวแฟลชเนี่ยมันจะทำงานออกมาอัตโนมัติ ซึ่งทำงานได้ไม่ smooth ดีเท่าที่ควร ซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะต้องใช้แฟลชตั้งแต่ตอนต้นที่เราจะถ่ายวิดีโอเลยด้วยซ้ำหรือตอนต้นคลิปนะครับ ทีนี้ผมก็ ไปเจอวิธีนี้มา ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นวิธีที่ Apple คิดขึ้นไว้หรือว่าเป็นบั๊กของตัวซอฟต์แวร์นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นบั๊กมากกว่า เพราะว่า วิธีการของ Apple เองอ่ะไม่น่าจะใช้วิธีการยุ่งยากหรือว่า ซับซ้อนแบบนี้นะครับ วิธีการเปิดแฟลชในโหมดวิดีโอทำยังไงเดี๋ยวลองดูเลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็กลับไปที่โหมดถ่ายภาพปกติก่อน ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ย อ่าแฟลชมันก็จะตั้งอัตโนมัติไว้ให้นะครับ นอกจากใครที่จะเข้าไปปิด โดยการกดที่ปุ่มลูกศรขึ้นด้านบนครับตรงกลางจอเลย อ่าลองดูตามจอผมนะครับ พอเรากดที่ลูกศรแล้วทีนึงเนี่ย มันจะมีเมนูกลางออกมาด้านล่างนะครับ มันก็จะมีโหมดให้เปิดปิดโหมดกลางคืนแบบอัตโนมัติ หรือว่าปรับความเซนซิทีฟของโหมดกลางคืนได้ หรือข้างๆครับที่เป็นรูปแฟลชมันจะมีแฟลชอัตโนมัติ มีเปิดหรือปิด เราสามารถเปิดหรือสั่งปิดตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมลองเป็นเปิดแฟลช ตั้งใจเปิดแฟลชเวลาถ่ายรูป แฟลชมันก็จะติดตลอดอ่าตรงนี้ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราปิด โหมดเมนูนี้เข้าไป แล้วก็กลับไปที่โหมดวิดีโออีกทีนึง อ่าจะสังเกตว่ามุมซ้ายบนเนี่ยโหมดวิดีโอก็ยังเป็น auto อยู่นะครับ ก็คือ ไม่มีบังคับเปิดหรือบังคับปิด อ่า ทีนี้วิธีการเปิดก็คือระหว่างที่เราอยู่ที่หน้าเมนูของการถ่ายรูปนะฮะ ให้เรากดกลางเมนูค้างไว้เลย สมมติว่าผมต้องการจะเปิดแฟลชในโหมดวิดีโอตลอดอ่าหรือว่าบังคับให้มันเปิดตลอดเวลาที่ผมถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ให้เรากางแล้วก็เลือกเป็นว่าเปิดแฟลชไว้แบบนี้นะครับ จะเห็นเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองว่าผมต้องการเปิดแฟลชเสร็จแล้วให้เราปัดไปทางด้านขวามือของเรา เพื่อเข้าโหมดวิดีโอทันที อ่าหลายๆท่านก็คงจะเห็นแล้วว่ามุมซ้ายล่างจะปรากฏ สัญลักษณ์ว่าให้เราเปิดแฟลชอัตโนมัติ หรือสั่งเปิดหรือสั่งปิดได้เลยนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยเดิมๆมันจะไม่มีมานะครับโหมดนี้ เวลาที่เราเลือกเปิดวิดีโออ่าเปิดแฟลชตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยพอเรากดบันทึกมันก็จะทำการเปิดแฟลช ตลอด อ่าเวลาที่เราถ่ายในที่มืดหรือที่แสงน้อยนะครับ มันจะทำให้ภาพที่เราได้เนี่ยอ่ามีแสงจากตัวแฟลชของโทรศัพท์เนี่ยทำให้ภาพเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ เวลาที่เราถ่ายไม่อย่างนั้นเนี่ย ตอนที่เราถ่ายวิดีโอเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง ซึ่งเกิดจากการทำงานอัตโนมัติของแฟลชในโหมดวิดีโอนั่นเองนะ ทำให้ ภาพวิดีโอของเราเนี่ยเสียไปได้เลย นะครับ อ่าทีนี้ถ้าอาจจะสังเกตที่มุมขวาล่างอีกนิดนึงนะเดี๋ยวผมแถมให้นะครับ ก็คือมุมขวาล่างเนี่ยเวลาที่เรากดดูเนี่ยเราสามารถเพิ่มรูรับแสงได้ อ่าสังเกตว่าอ่ารูปขวดในรูปนะครับ เวลาที่ผมปรับ รูรับแสงให้มากขึ้นอ่าอย่าง iPhone สิบสอง Pro Max ตัวนี้เนี่ยก็สุดที่อ่าเปิดรูรับแสงสุดที่ สองจุดศูนย์ นะครับ ก็จะเห็นว่าภาพอ่าน้ำในขวดเนี่ยมันวาวเงาเลย แต่ถ้าเกิดว่าผมลดแสง มันก็จะทึบเหมือนแสง อ่าบางทีอันนี้ทึบกว่าที่ตาเราเห็นอีกด้วยซ้ำนะครับ อ่าเราสามารถเปิดปิดได้ ตรงนี้เนี่ยอ่าไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้ว Apple ตั้งใจทำแบบนี้หรือเปล่า แต่ก็ผมก็ไม่ค่อยเชื่อว่า Apple จะให้ใช้วิธีนี้นะครับ เพราะว่าเท่าที่อ่านดูก็ไม่มีวิธีนี้ที่จะบอกเลยว่าจะเปิดแฟลชยังไง ครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาอยู่ หรือว่า ใครที่ยังไม่เคยใช้โหมดหรือเมนูส่วนนี้นะครับ ก็ถ้าติดขัดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์สอบถามก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณครับ